สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามาทำเมนูง่ายๆกันนะครับ นี่ครับเรามีหมูสับนะครับอยู่ในตู้เย็น เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บพริกหยวกพริกใหญ่มานะครับ ที่สวนหลังบ้านเราเองนะครับ เราก็จะมาทำผัดพริกหมูน้ำมันหอยกันนะครับเพื่อนๆมีแค่นี้ก็ทำกับข้าวได้แล้วนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับ หลังจากที่เรานะครับ หั่นผักเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับ อันดับแรกก็คือหั่นกระเทียมนะครับ ส่วนมากแล้วอะไรที่ต้องเป็นผัดเนี่ยก็ขาดไม่ได้ก็คือกระเทียมนะครับ อันดับต่อไปก็คือเราก็จะมาทอดหมูกันก่อนนะครับ ตั้งเตาเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่หมูเลยนะครับ อันนี้หมูจากตู้เย็นเราเอง โอ้โห แข็งเป๊กเลยครับเพื่อนๆ เนื่องจากหมูนะครับ เราเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ อันนี้เป็นหมูที่เราเนี่ยลวกไว้แล้วนะ นี่เราจะเอามาผัดต่อ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะเก็บหมูแบบสดๆไว้นานมาก เราก็เอามาทำให้มันสุก มันก็จะเก็บต่อไปได้อีกหน่อยนึง ทีนี้เนื่องจากว่ามันก็มีน้ำชุ่มอยู่ เพราะว่ามันแช่เย็น ผมก็เลยเอาเอามาแบบว่า เอามาทอดเพื่อให้น้ำมันระเหยออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราใส่ลงไปในน้ำมันเนี่ย มันจะระเบิดปุ้งปังปุ้งปังนะครับ เราก็จะผัดไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ เราจะไม่ต้องใส่น้ำมันพืชใดๆเลยนะครับ เพราะว่าในหมูมันมีน้ำอยู่แล้วจากการแช่ตู้เย็นของเรา แล้วก็ในตัวหมูเอง ทีนี้เราก็ใส่น้ำมันหอยเลยนะครับ เพื่อที่ว่าหมูของเราจะได้มีรสชาติหน่อย เราจะใส่อีกสักอย่างหนึ่งนั่นคือเกลือนะครับ ใส่ประมาณครึ่งช้อนชา เราก็จะใส่ กระเทียมนะครับ เกือบลืมแล้วครับ ผัดผัดคู่ไปกับกระเทียมเลยนะครับ หมูของเราจะได้หอมขึ้น ใส่กระเทียมทีหลังก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ตั้งแต่แรกเนี่ยกระเทียมเราอาจจะไหม้ได้ หมูของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะใส่น้ำแล้วครับ ให้มันขลุกขลิกหน่อยนะครับ แล้วก็นี่ครับผักที่เราเตรียมไว้นะครับ พอดีเรามีผักใบต้องโอนะครับ ปลูกเอาไว้เองเราก็เอามาใส่ไปด้วยนะครับ แล้วนี่ก็หอมใหญ่นะครับ มีอยู่หน่อยหนึ่ง นะครับ เทลงไปเลยครับ พอดีหมูที่เรามีเนี่ยมันเป็นหมูสับนะครับ ไม่ใช่หมูชิ้น น้ำมันหอยไปอีกหน่อยนะครับ น้ำแห้งเราก็เติมน้ำ ทีนี้ก็จะลองชิมหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อืม อร่อยเลยครับเพื่อนๆ ก็ เรียบร้อยครับ ปิดเตาได้ นี่ครับ น่ากินไหมครับ มา นี่ครับเพื่อนๆ ผัดพริกหมูน้ำมันหอยของเรานะครับ อร่อยมากครับ เยี่ยมเยี่ยม ยกนิ้วเลยครับ นี่ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ฝาก ถ้ามีโฆษณาก็ชมโฆษณาไม่ข้ามโฆษณาด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ